ฉันเพิ่งได้รับน้ำพุแสนอร่อยมา มาลองกันเลยจะจุ่มมาร์ชเมลโล่ลงไปในน้ำพุช็อกโกแลตกันนะ แล้วก็ลอง
Oh.
เฮ้ยใครมารบกวนกันเนี่ย ว้าว พี่เลี้ยงเอาน้ำพุช็อกโกแลตมา มาลองกัน ฉันจะเป็นคนแรกนะ เราต้องจุ่มลงไปในช็อกโกแลตแบบนี้ มันต้องเข้ากันสุดๆแน่ มันดูวิเศษมาก ทีนี้ก็มาชิมกันเลย งำว้าว อร่อยอ่ะ ฟีบี้มันอร่อยเกินบรรยาย ทีนี้ก็ตาฉันแล้ว ฉันจะราดช็อกโกแลตลงไปในห่อมาร์ชเมลโล่เลยนะ หูดูสิ น่ากินมาก ทีนี้ก็มาลองกัน โอ้ว้าว อร่อยจังเลย ฉันชอบมากๆ ฮะ ฟีบี้หน้าเธอมีแต่ช็อกโกแลตอะตลกจัง สาวๆ พวกเธอทำอะไรกันเนี่ย แบบนี้ไม่โอเคเลยนะ ฉันขอประกาศให้ทุกคนไปที่น้ำพุ challenge ช็อกโกแลตกันเลย โอ้เย่เรามีวิดีโอใหม่ที่ช่องของเรา
Okay.
มาดูกันว่าใครได้อะไรบ้าง โอ้ เจนได้เนื้อดิบๆชิ้นหนึ่ง
Oh.
แล้วฟีบี้ล่ะ โอ้โหเธอได้บางอย่างที่อร่อยกว่า มันคือแพนเค้กก้อนโตเจ๋งไปเลย งั้นมาเริ่มกันที่ฟีบี้นะ แพนเค้กของฉันกินหอมมาก มาลองกัน ฉันไม่ต้องการเนยแล้ว แต่ฉันจะจุ่มแพนเค้กลงไปในช็อกโกแลต โอ้ว้าว มันดูน่ากินมาก และทีนี้ก็มาลองกัน อร่อยจังเลยอ่ะ ฉันชอบมากๆ
Yes!
และก็ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว มาราดแพนเค้กด้วยช็อกโกแลตของฉันด้วยหลอดป๊อปกันดีกว่า นี่เป็นความคิดที่ดีมาก ดูนี่สิ ช็อกโกแลตกำลังไหลลงไปบนแพนเค้กอย่างสวยงาม มันเยิ้มเยิ้ม และที่นี้ในจานก็มีช็อกโกแลตเยอะมาก ต่อไปก็ได้เวลาลอง
Please.
No.
น่ากิน เจนอย่าแม้แต่จะฝันนะฉันไม่แบ่งหรอก อร่อยจังเลย ฉันชอบมากๆหยุดกินไม่ได้แล้ว มันอร่อยเกินบรรยาย ทีนี้ก็ตาเธอละเจน ฉันโชคไม่ดีเลยจริงๆ ฉันได้เนื้อดิบ มันไม่น่ากินเลยสักนิด แต่ว่าฉันต้องลองกับช็อกโกแลตด้วย มันดูน่ากลัวนิดหน่อยจริงมะ และฉันก็ไม่เคยกินเนื้อดิบๆมาก่อน ต้องสุกเท่านั้นถึงจะอร่อยอะแต่เนื้อดิบกับช็อกโกแลตงั้นเหรอ ก็ได้มาลองกัน เฮ้ย มันน่าขยะแขยง เฮ้ยฟีบี้ลองดูสิ ไม่เอาเจน เธอต้องกินเองให้หมดนะ โอ้ก็ได้ แต่เนื้อดิบมันแย่มาก แถมไม่เข้ากับช็อกโกแลตด้วย แต่ฉันจะพยายามกินให้หมด ฉันรู้สึกเหมือนสัตว์ป่าที่กินเนื้อดิบๆ เฮ้ กลัวไหม ครั้งนี้มาเปิดฝาของเจนกันก่อน โอ้โห เจนได้มาร์ชเมลโล่แล้วก็เยลลี่ลูกตาเสียบไม้ มาดูกันว่าฟีบี้ได้อะไร
Gross!
ฟีบี้ได้บรอกโคลีที่เหม็นเขียว เสียใจนะฟีบี้ งั้นเรามาเริ่มกันที่เจนครั้งนี้ ฉันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ฉันได้มาร์ชเมลโล่เสียบไม้แสนอร่อย อร่อยจังเลย แล้วก็มีเยลลี่ลูกตา อ้ำนี่มันก็อร่อยมากๆ แถมข้างในยังมีแยมหวานๆด้วยดูสิ สุดยอดไปเลย ทีนี้ก็มาลองจุ่มลงไปในน้ำพุช็อกโกแลตกันแล้วก็ชิม ไหลเยอะมาก โอ้ดูสิน่ากินสุดๆ ว้าว มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่ามันจะอร่อยขนาดนี้ เจ๋งอ่ะ ฟีบี้เสียใจด้วยนะแต่ฉันได้กินคนเดียว และฉันจะไม่แบ่งแน่นอน มันอร่อยเกินไป ฉันรู้ว่าเธอจะไม่แบ่งอยู่แล้วฉันก็เลยพร้อมจะลองบรอกโคลีของฉันกับช็อกโกแลต มันดูแย่มาก และฉันก็เกลียดมัน แต่บางทีกินกับช็อกโกแลตอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ เป็นไงเป็นกันต้องลองดู ไม่อะมันยังรสชาติแย่เหมือนเดิม ฉันเกลียดบรอกโคลีและก็ช็อกโกแลตที่ผสมกันด้วย ถึงมันจะดูสวยก็ตาม แต่ฉันก็ยังเหลืออีกตั้งเยอะนะ ต้องราดช็อกโกแลตลงไปเยอะๆเพื่อช่วยกลบเกลื่อนรสชาติของมัน ฉันต้องการช็อกโกแลตเยอะๆ ยิ่งเยอะก็ยิ่งดี เท่านี้ล่ะ มันดูดีขึ้นนิดนึงนะ ฉันทำได้ ฉันต้องกินให้หมด โอ้ยน่าขยะแขยง เจนอยากกินไหมไม่เหรอ อมก็ได้ ฉันจะกินเองให้หมด โอ้ย มันไม่อร่อยเลยจริงๆอะ แถมมันยังเป็นหัวที่ใหญ่มาก ฉันต้องกินให้หมด ฉันต้องทำได้ ใกล้แล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น คำสุดท้าย โอ้ไม่นะ เจนท้องของฉันไม่ชอบบรอกโคลี่เลย เฮ้ย เหม็นเป็นบ้าเลยฟีบี้ มาดูกันว่าครั้งนี้เจนได้อะไร
Ew.
เธอได้แมลงสาบเสียบไม้ มันดูน่ากลัว แค่เห็นก็ขนลุกแล้ว แล้วของฟีบี้ล่ะ โอ้โห ฟีบี้ได้ซูชิ เจ๋งไปเลย มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อแน่ๆ ฉันพร้อมจะลองก่อน จิ้มน้ำจิ้ม แล้วก็กิน มันดูน่ากินมาก มาลองกัน อร่อยอ่ะ ฉันหวังว่าช็อกโกแลตคงไม่ทำลายรสชาติของซูชินะ ต้องมาลองกินกับซูชิกัน จุ่มลงไปในช็อกโกแลตแล้วก็ลอง
Okay.
หวังว่ามันจะอร่อยเหมือนกินกับซีอิ๊วล่ะ ว้าว อร่อยจัง เจนฉันไม่ได้ล้อเล่นนะ มันอร่อยจริงๆอะ ฉันชอบมากๆจนอยากลองอีกครั้งหนึ่ง เคลือบช็อกโกแลตเยอะๆ แล้วก็อ้ำ อร่อยอ่ะ โอ้โห ฟีบี้กินได้น่ากินมากเลย จนฉันเริ่มเชื่อเธอแล้วนะ โอ้โห เธอกินซูชิเกือบหมดแล้ว เธอกินขนาดนั้นได้ยังไงกันมันมีเยอะมาก ช่างเธอทีนี้ก็ตาฉันแล้ว ฉันกลัวแมลงสาบที่น่ากลัวแบบนี้ ดีนะที่พวกมันไม่ขยับแล้ว ไม่อย่างนั้นมันคงเลวร้ายยิ่งกว่านี้ และพอเคลือบช็อกโกแลตมันยิ่งดูแย่ขึ้นไปอีก ขนาดจะเลียมันยังกลัวเลยแย่น่าขยะแขยงโอ้ไม่ฟีบี้ฉันจะไม่ลองแล้ว เจนเธอต้องทำนะ เราอยู่ใน challenge เฮ้ยเธอพูดถูก ฉันต้องกิน เอ๊ะมันน่าขยะแขยงอะ ฉันรู้สึกถึงหนวดเล็กๆของมันบนลิ้นของฉัน ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันกำลังเคี้ยวแมลงสาบอยู่จริงๆ พอกันทีฉันทำสำเร็จแล้ว ถึงเวลาของอาหารจานใหม่มาดูกันว่าครั้งนี้พวกเธอได้อะไรกัน โอ้โห เจนได้โดนัทสีชมพูแสนสวย เยอะมาก ส่วนฟีบี้ได้ปลาหมึกยักษ์เสียบไม้อยู่ ดูน่ากลัว งั้นมาเริ่มกันจากที่โดนัท ไม่มีปัญหา ฉันชอบโดนัทอยู่แล้ว มันทั้งหวาน อร่อยและก็สวยมากๆ จุ่มลงไปในช็อกโกแลต มันยิ่งอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ใช่แล้วฉันมีความสุขจัง มันอร่อยมาก ฟีบี้ต้องอิจฉาฉันแน่ๆเพราะโดนัทเคลือบช็อกโกแลตอร่อยเกินบรรยาย ฉันชอบมากๆ อยากกินให้หมดเลยเพราะมันอร่อยเกินไป ดูนี่สิ เหมือนหูกระต่ายเลยอะ จุ่มลงไปในช็อกโกแลตแล้วก็กินกัน นี่เป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดเลย อ้ำอร่อยอ่ะ และทีนี้ก็เหลือโดนัทอีก3ชิ้น ฉันต้องกินให้หมดไม่ให้เหลือ ฉันจะกินพวกมันให้หมดในครั้งเดียว ไอเดียสุดเจ๋งมาแล้ว จุ่มในช็อกโกแลตแล้วก็กิน ดูสิว่าช็อกโกแลตเคลือบบนโดนัทได้สวยงามแค่ไหน มาลองกันเลย สุดยอด นี่มันอร่อยมากๆ เอาล่ะ ฉันกินหมดแล้ว นี่ฟีบี้ ตั้งสติหน่อย งั้นตอนนี้ก็ตาฉันกับปลาหมึกยักษ์ตัวนี้ มันดูน่ากลัวเป็นบ้า และกลิ่นก็เหม็นด้วย แม้แต่ช็อกโกแลตก็ไม่ช่วยอะไรแน่ๆ ทำใจดีๆ ฉันต้องทำได้ จัดการเลย เอาเข้าปากให้หมดจะได้กินเร็วๆ และไม่ต้องคิดถึงมันอีก โอ้มันตัวใหญ่มากเลย ทำไมฉันถึงต้องทนทุกข์ทรมานขนาดนี้ ปลาหมึกยักษ์และช็อกโกแลตไม่ใช่ส่วนผสมที่ลงตัวจริงๆ แต่ฉันยังเหลือปลาหมึกยักษ์ตั้ง2ไม้ จุ่มลงไปในช็อกโกแลตแล้วก็กิน แต่มันดูแย่มากจนฉันอยากจะอ้วก แต่ยังไงฉันก็ต้องกินนะ เอาล่ะแค่2ไม้เท่านั้น เอ้ย มันเหนียวมากเหมือนฟันฉันจะหัก แน่ใจนะมันคือปลาหมึกไม่ใช่หนังยางเนี่ย น่าขยะแขยงฉันไม่ชอบเลยจริงๆแค่ดูก็รู้สึกแย่แล้วเสียใจที่ต้องกินปลาหมึกยักษ์แบบนี้อะ หยุดก่อนฟีบี้ครั้งนี้เจนจะเป็นคนแรกโอ้โหเจนได้ชีโตสแสนอร่อยเจ๋งแล้วฟีบี้ได้อะไร มันคือเห็ดไม่น่ากินสักนิดงั้นครั้งนี้เรามาเริ่มกันที่เจนกินชีโตสเลยโอ้เย่ฉันชอบชีโตสมันวิเศษมากจะปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าขนมนี้มันอร่อยแค่ไหน อร่อยอ่ะและทีนี้ก็มาลองกับช็อกโกแลตกัน ฉันกังวลนิดหน่อยมันอาจจะไม่อร่อยก็ได้แต่ก็ไม่มีทางเลือกเพราะต้องกินทุกอย่างกับช็อกโกแลตนะ เอาล่ะมาลองกัน ว้าวมันอร่อยมากๆขอแนะนำให้ทุกคนได้ลองฉันอยากกินแบบนี้มากกว่านี้ ทีนี้ก็จุ่มลงไป3 นิ้ว ดูนี่สิเหมือนกรงเล็บเลย อร่อยเกินบรรยาย และครั้งนี้จุ่มลงไปเยอะๆ อู้เยอะมาก เจ๋งอะจุ่มลงไปเลยแล้วก็มาลองสมบูรณ์แบบ วิเศษไปเลยมันอร่อยจริงๆนะฉันก็อยากลองช็อกโกแลตกับชีโตสบ้างมาขโมยกันหวังว่าเธอคงไม่สังเกตเห็นถ้าฉันจะหยิบไปสักชิ้น อย่าแม้แต่จะพยายามเธอไม่เห็ดดิบๆนี้ก็กินไปซะ โอ้ยเห็ดมันรสชาติแย่ฉันไม่ชอบเห็ดเลย บางทีอาจดีขึ้นด้วยช็อกโกแลตก็ได้มั้ง ต้องลอง จุ่มลงไปในน้ำพุช็อกโกแลตเยอะๆยิ่งเยอะก็ยิ่งดีนะ และทีนี้ก็มาลองกัน ช็อกโกแลตบนเห็ดยังดูไม่น่ากินเหมือนเดิม เอียวมันน่าขยะแขยงอะเจนอย่าลองเห็ดกับช็อกโกแลตเด็ดขาดนะไม่อร่อยเลยสักนิดแต่ยังไงฉันก็ต้องกินให้หมดเอ้ยไม่อร่อยอะทำไมเจนถึงได้ชีโตสอร่อยๆแต่ฉันกลับได้เห็ดเคลือบช็อกโกแลตแบบนี้แย่ที่สุด โอ้โหพวกเธอได้ของกินชิ้นใหม่ใครจะเป็นคนแรกนะเจนชนะมาดูว่าเธอได้อะไรโอ้ว้าวมันคือไอศครีมฉันโชคดีมากๆไอศครีมกับช็อกโกแลตอะไรจะอร่อยไปกว่านี้ มันเข้ากันได้ดีสุดๆดูสิน่ากินมากว้าวอร่อยจังเลย ฉันอยากกินมากกว่านี้มันหยุดไม่ได้แล้วไม่มีคำว่าไอศครีมกับช็อกโกแลตมากเกินไปน่ากินจัง ฉันไม่แบ่งหรอกนะไม่ต้องมาขอด้วย มันเป็นของฉันคนเดียว ฉันต้องกินให้หมด ฉันทนดูเจนกินต่อไปไม่ไหวแล้ว ได้เวลาเปิดฝา อะไรกันเนี่ย มันคือขึ้นช่ายเหรอ น่าขยะแขยง นี่เป็นผักที่แย่ที่สุดรองจากบรอกโคลี่เลย แต่ว่าก็ต้องลองกินกับช็อกโกแลตดู ขนาดจุ่มลงไปในน้ำพุช็อกโกแลตยังดูไม่น่ากินเลย โอ๊ยมีใครกินใบผักแบบนี้บ้างอะ ฉันรู้สึกว่าตัวเองเหมือนม้าลายตอนกำลังกินผัก ฉันคิดว่าควรจุ่มขึ้นช่ายลงไปในช็อกโกแลตให้หมดเลย แบบนี้แหละเยอะๆ น่าจะได้แล้ว แล้วก็มาลองอีกที เอ้ยผักเหม็นเขียว แต่ว่าหลังจากกัดไป2-3 คำฉันรู้สึกแข็งแรงขึ้น ผักทำให้เรามีสุขภาพที่ดีจริงๆนะ ฉันว่ามันกินได้แหละ อีกนิดเดียวหมดแล้ว ในที่สุดฉันทำได้ เฮ้ยมันไม่ง่ายเลยจริงๆ ฉันรู้สึกไม่ค่อยดีอะโอ้ยน่าสงสาร ของกินชิ้นใหม่ใครจะโชคดีที่สุดนะ เจนได้อะไร โอ้มันคือไข่ต้ม ไม่เข้ากับน้ำพุช็อกโกแลตแน่นอน แล้วฟีบี้ล่ะ มาดูกัน
อืม
โอ้ว้าว มันคือครัวซอง เจ๋งไปเลย ฉันพร้อมจะลองแล้ว จุ่มลงในช็อกโกแลต ดูนี่สิ ครัวซองน่ากินมากๆ ฉันใฝ่ฝันที่ได้ไปปารีส แล้วก็ได้กินครัวซองแบบนี้เยอะๆ และยิ่งกินกับช็อกโกแลตก็ยิ่งอร่อยยิ่งขึ้นวิเศษไปเลย ฉันชอบ ฉันขอช็อกโกแลตอีกเยอะๆนะ เพราะมันเข้ากันได้ดีสุดๆ อร่อยอ่ะ เธอมีหนวดด้วยนะฟีบี้ ฮะ ตลกจังเลย เอาล่ะ ฉันออกแล้ว ทีนี้ก็ตาเธอเจน ฉันไม่ค่อยอยากลองไข่ต้มกับช็อกโกแลตเท่าไหร่อะ แต่ว่ายังไงก็ต้องลอง หวังว่ามันคงเข้ากันได้ดีกับช็อกโกแลตนะ จริงๆ ฉันก็ไม่มีปัญหากับไข่ต้ม แต่ว่าไม่ใช่กินกับช็อกโกแลตแบบนี้ เป็นไงเป็นกัน มาลอง เอ้ย มันน่าขยะแขยง ฉันไม่ชอบมันเลย แต่ก็พอกินได้เลย แต่ว่ามันไม่ถูกใจอะ เอาล่ะ ต้องล้างปากด้วยช็อกโกแลตจากน้ำพุแล้ว อร่อยจังเลย ฉันชอบแบบนี้มากกว่าเยอะ นี่สิ อร่อยของจริง เธอเห็นด้วยไหมอ๋อใช่